กราบสวัสดีน้องๆเด็กอนุบาลทุกคนนะครับ ตอนนี้น้องๆอยู่ในช่อง BOT GAMER บอทอนุบาลนะครับ วันนี้ FreeFire ได้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมของสายเติมและสายฟรีนะครับน้องๆ พี่จะพาน้องๆมาดูกิจกรรมของสายเติมกันก่อนนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะอยู่ตรงตู้ Lucky Royale นะครับน้องๆ และนี่ก็จะเป็นหน้าของกิจกรรมนะครับ พี่ก็จะพามาดูของรางวัลข้างในนะครับน้องๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าต้องมีชุดของ LAZYLOXY แล้วก็ UrboyTJ นะครับน้องๆ อันนี้ก็จะเป็นชุดของ UrboyTJ นะครับน้องๆก็จะสวยมากๆนะครับอันนี้เป็นทรงผมนะครับสีฟ้าฟุ้งฟิ้งมีแว่นตาแล้วก็เสื้อเป็นขนสีชมพูนะครับโคตรสวยเลยนะครับน้องๆมีรองเท้านะครับพี่ว่ามันสวยมากๆนะครับชุดนี้มาดูชุดของ LAZYLOXY บ้างนะครับน้องๆก็จะมีทรงผมที่โคตรเท่เลยนะครับ ก็แสกกลางเลยนะครับพี่ว่ามันเท่มากๆ แล้วก็มีแว่นตานะครับ เหมือนมีคนใช้เยอะอยู่นะครับ มีเสื้อคลุมมีกางเกงนะครับกางเกงนี่ก็เป็นขาเดฟโคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็มีรองเท้านะครับน้องๆ ถ้าเราสุ่มไม่ได้ชุดสองชุดในตู้นี้นะครับ เราสามารถเอาโทเค็นสีชมพูและโทเค็นสีเขียวไปแลกได้นะครับน้องๆ แลกเป็นชุดเลยนะครับ โทเค็นสีเขียวนี้เราก็จะมาแลกชุดของ LAZYLOXY นะครับ โดยใช้ สี่สิบ โทเค็นนะครับน้องๆ ถ้าเป็นโทเค็นสีชมพูเราก็จะมาแลกชุดของ UrboyTJ นะครับน้องๆ โดยใช้ สี่สิบ โทเค็นเหมือนกันนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะมาเพียง สิบ วันเท่านั้นนะครับน้องๆ รีบมาสุ่มกันนะครับ กิจกรรมของสายเติมก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูกิจกรรมของสายฟรีกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ น้องๆสามารถกดเข้าไปตรงกิจกรรมเลยนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ก็จะกดเข้าไปให้ดูนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงกิจกรรมนะครับ แล้วก็มันจะอยู่อันดับสองนะครับ มันจะเขียนว่า แปด วันมันกันนะครับน้องๆ พอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่แจกกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนลูกซองควงดีแท็กนะครับน้องๆ ถ้าน้องๆเล่นครบ สามสิบ นาทีก็จะได้มาหนึ่งกล่องนะครับ ถ้าเล่นครบ หกสิบ นาทีก็จะได้มาเพิ่มอีกสองกล่องนะครับ เล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็จะได้มาเพิ่มอีกสามกล่อง ถ้าครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีน้องๆก็จะได้กล่องรวม สิบ กล่องเลยนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนดวงดีนะครับ เปิดออกมาอาจจะได้เป็นลูกซองถาวรเลยก็ได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็มีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ประมาณ แปด วันนะครับน้องๆ แต่ละวันกล่องสุ่ม skin ปืนก็จะแตกต่างกันไปนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมของสายฟรีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ รักทุกคนจุ๊บๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย